สวัสดีค่ะอาวุโสทุกท่าน วันนี้ผู้น้อยขอกราบสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟ้าเบื้องบน ขอน้อมนำหนังสือคุณวิเศษของวิถีอนุตตรธรรม จากพิธีขอรับธรรมะ ตอนที่1 จุดประสงค์ คุณวิเศษที่โดดเด่นของอนุตตรธรรมมีมากมาย จนบางครั้งก็ยากที่เราจะศึกษาให้กระจ่างได้อย่างถี่ถ้วน เพราะธรรมะอย่างที่บอกแล้วว่าไร้รูปไร้ลักษณะ และการเข้าถึงสภาวะที่เป็นนามรูป ที่ไร้รูปไร้ลักษณะ ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆ แต่คนที่ตั้งใจในการบำเพ็ญปฏิบัติธรรม คนที่ศึกษาอย่างไม่ย่อท้อ และยืนหยัดในการศึกษาอย่างเสมอต้นเสมอปลายเท่านั้น จึงจะสามารถเข้าถึงแก่นธรรม และบังเกิดข้อคิดที่เป็นสารัตธรรมในจิตใจรับคนที่ผ่านชีวิตไปวันๆ มีชั้นประชุมธรรมจึงจะกลับมาสถานธรรม ไม่มีชั้นเรียนก็ไม่ได้ศึกษาอย่างต่อเนื่อง ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เท่ากับคิดว่าธรรมะมีอยู่ในสถานธรรมเท่านั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์เองล้วนเคยพูดว่า ท่านเหล่าเฉียนเหรินยังอยู่ เราทุกคนควรที่จะตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญธรรม เพราะยังมีผู้ที่นำพาเราในการบำเพ็ญ ตราบใดที่ท่านเหล่าเฉียนเหรินไม่อยู่แล้ว เราทุกคนถึงเวลาก็อาจจะเคว้งคว้าง เพียงชั่วเวลาพริบตาเดียว ท่านเหล่าเฉียนเหรินไม่อยู่ ลองหันกลับมาดูตัวเราเองว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมา ตั้งแต่วันที่อาจารย์ท่านได้พูด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ตรัส เราได้ใช้เวลาตรงนั้นทำอะไรบ้างหรือยัง นี่เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องตรึกตรอง ในสมัยก่อนมีชายคนหนึ่ง เขากำลังจะตกหน้าผา แต่ในขณะที่เขาร่วงลงมาจากหน้าผา บังเอิญมือของเขาได้คว้ากิ่งไม้เอาไว้ ทำให้เขาห้อยเกาะกิ่งไม้อยู่ตรงนั้น ชายผู้นี้เป็นคนที่เคยอยู่ในศาสนา แต่ไม่เคยเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และไม่เคยเชื่อในธรรมะเลย แต่เมื่อเขาได้คว้ากิ่งไม้นี้ไว้ได้ เขาจึงตะโกนสุดเสียง ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ไม่มีวี่แววความช่วยเหลือใดๆ เขาจึงตะโกนขอความช่วยเหลืออีกครั้ง ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันที เขาเรียกร้องขอความช่วยเหลือเพียงไร แต่ก็ไม่มีเสียงโต้ตอบ จนในที่สุดเขาต้องหันมาวิงวอน ความเป็นธรรมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ใดก็ได้ โปรดกรุณาช่วยลูกช้างด้วยเถิด ชายผู้กำลังเผชิญกับความเป็นความตายร้องขอความช่วยเหลือต่อพระเจ้า ทั้งๆที่ผ่านมาเขาไม่เคยเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วไม่เคยศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้าแม้แต่น้อยเลย อย่างไรก็ตาม ถึงจะเป็นยามวิกฤตเช่นนี้ ชายที่เริ่มสำนึกผู้นี้ ก็ยังไม่ได้ประจักษ์กับปาฏิหาริย์ใดๆ แต่เขายังคงหวังว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับตัวเขา เพราะนี่เป็นทางสุดท้ายที่เขาจะเลือกได้ เขาจึงตะโกนต่อไปว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ท่าน หากพระองค์ช่วยลูกช้าง ลูกช้างขอสัญญาว่าจะไม่คลางแคลงสงสัยในพระองค์อีกต่อไป ตั้งแต่บัดนี้ ลูกช้างจะขอเชื่อแต่พระองค์เพียงผู้เดียว พระองค์จะเรียกใช้ลูกช้างรับใช้อะไร ลูกช้างจะยอมทำตามโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆเลย ทันใดนั่นเองก็มีเสียงดังมาจากข้างบนว่า นี่แหละนะ คนที่ไม่มีความเชื่อใดๆเลย ก็มักจะเป็นอย่างนี้ ยามที่อยู่เย็นเป็นสุข เขาไม่คิดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่เคยแม้แต่จะเชื่อในพระเจ้าด้วยซ้ำ ที่จริงแล้ว ท่ามกลางสิ่งที่มองไม่เห็น ยังมีพระพุทธะ ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ ไม่ครับ ผมจะไม่เป็นอย่างนั้นเด็ดขาด ผมจะแตกต่างจากคนอื่น ตั้งแต่นี้ต่อไป ผมจะขอเชื่อแต่พระองค์เท่านั้นครับ ชายที่รู้ว่าเขาเริ่มจะมีทางรอดตอบทันทีทันใด เพราะกลัวว่าจะไม่มีโอกาสได้ตอบ พระเจ้าจึงตอบเขาว่า ถ้าอย่างนั้นปล่อยมือสิ ชายผู้นั้นตะโกนกลับทันทีว่า จะบ้าหรือครับท่าน จะให้ผมปล่อยมือ แล้วตกลงตายอย่างนั้นหรือ ใครจะบ้าทำอย่างนั้น อาวุโสทุกท่าน พวกเราเป็นอย่างนั้นด้วยหรือเปล่าคะ อย่าได้เอาแต่หัวเราะเขา เวลาพระอาจารย์มา เราก็ได้แต่ตกปากรับคำพระอาจารย์อย่างดี ศิษย์เชื่อครับ ศิษย์ขอรับปากค่ะ ผลสุดท้ายพอพระอาจารย์ถอนญาณไป ความเชื่อของเขาก็หายไปกับพระอาจารย์ ยามพระองค์เสด็จมา ก็ปลุกความเชื่อมั่นในตัวเราขึ้น ยามพระองค์เสด็จกลับ ความเชื่อมั่นของเราก็กลับไปด้วย บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือ ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ไม่เห็นเทวดา ไม่ยอมเชื่อ ก็ยังพอให้อภัย แต่คนที่เห็นโลงศพแล้วยังไม่หลั่งน้ำตา ได้เห็นเทวดาแล้วยังไม่ยอมเชื่อ จะทำยังไงดีล่ะคะ อาวุโสทุกท่าน ฟ้าฝนเริ่มตกแล้ว ท่านเหล่าเฉียนเหริน ผู้นำพาไม่อยู่แล้ว ผู้ชี้ทางไม่อยู่แล้ว ฟ้าฝนเริ่มตกแล้ว ถึงเวลาฝนฟ้าคะนอง สิ่งที่ยิ่งใหญ่และน่ากลัวกว่า นั่นก็จะมาถึง ถามตัวเราเองว่ายังจะมีโอกาสอีกสักเท่าไหร่ที่จะบำเพ็ญธรรม เพราะฉะนั้นวันนี้มีโอกาสอยู่ตรงหน้า นี่คือบุญปัจจัยอันยิ่งใหญ่ อย่าได้เป็นผู้ที่มีบุญปัจจัยอยู่ตรงหน้า แล้วกลับไม่รู้จักทนุถนอม เหมือนกับคำพูดที่บอกว่า ถนอมบุญ บุญพอกพูน กุศลไม่มีหมด ถลุงบุญ บุญเริ่มรด เดี๋ยวก็หมดไม่มีเหลือ อาวุโสทุกท่าน วันนี้มีบุญปัจจัยได้อยู่ในอาณาจักรธรรม เป็นบุญปัจจัยอันยิ่งใหญ่ที่เราได้ปลูกสร้าง ถ้าไม่รู้จักทนุถนอม ถึงเวลาก็หมดไป ถลุงไป ถลุงไป ไม่ถนอม ถึงเวลามันก็หมด ส่วนหนึ่ง อาจเป็นเพราะเรายังไม่ตระหนักถึงความล้ำค่า ในคุณานุคุณของวิถีอนุตตรธรรม หรืออาจเป็นเพราะในชั้นศึกษาธรรมะทั่วๆไป เราไม่เคยได้ฟังบทพวกนี้มาก่อน เพราะฉะนั้น แม้เราจะได้รับธรรมะแล้ว แต่หลังจากที่เราได้รับธรรม อาจจะเป็นเพราะว่าเราขาดโอกาส ไม่มีโอกาส หรือเพราะไม่ได้ตั้งใจที่จะไปศึกษาเพิ่มเติม ว่าในขั้นตอนของพิธีขอรับธรรมนี้มีความโดดเด่นอย่างไร ทำไมจึงต้องเป็นขั้นตอนอย่างนั้น จะเปลี่ยนแปลงสักเล็กน้อยไม่ได้เชียวหรือ ทำไมจึงไม่เหมือนกับศาสนาทั้งปวง ในพิธีอนุตตรธรรม ทำไมจึงแตกต่างกับพิธีทั่วไป ทำไมการกราบไหว้จึงเป็นเช่นนั้น มีคำถามต่างๆ นานามากมาย จนบางครั้งเราไม่รู้จะหาคำตอบจากที่ไหน สุดท้ายก็จะลงที่คำว่าช่างมันเถอะ เป็นอย่างนี้ทุกครั้งไป การที่เรามีเรื่องสงสัย ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ดี มีความสงสัยแล้วก็ต้องขจัดความสงสัยตรงนั้น เมื่อขจัดความสงสัย ความเชื่อมั่นก็จะยิ่งบังเกิดขึ้น แต่ถ้ามีความเคลือบแคลงสงสัย ซึ่งเรียกว่าวิจิกิจฉา แล้วไม่ขจัดมันทิ้งไป ความลังเลสงสัยก็จะอยู่ในใจตลอดไป เป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรคหรือที่เรียกว่าสังโยชน์ อันจะขัดขวางเราในการเข้าสู่ความแยบยลในธรรมได้ เพราะฉะนั้นเมื่อมีคำถาม เมื่อมีความสงสัย ขอให้ถาม ถามไม่กลัว กลัวไม่ถาม หากไม่เช่นนั้น อย่าได้บอกว่านักธรรมอาวุโสไม่ได้ชี้แนะ ไม่ได้บอกกล่าว ให้ถามตัวเราเองว่าเรามีความกระตือรือร้นในการที่จะถามแล้วหรือยัง ถ้าวันนี้เรามีความกระตือรือร้นที่จะถาม แต่นักธรรมอาวุโสไม่ตอบ อย่างนี้เรียกว่านี่เต้าปูเซียน หมายถึงปิดบังธรรมะไม่ให้ปรากฏ อันนั้นก็จะเป็นเรื่องของนักธรรมอาวุโสไม่เกี่ยวกับเรา เพราะเราได้ถามแล้ว ควรถามตัวเราเองว่ากระตือรือร้นที่จะถามแล้วหรือยัง ไม่ใช่ว่าเอาแต่โทษว่าทำไมไม่บอก ทำไมไม่สอน เราไม่กระตือรือร้นเอง ใครจะสอนเรา ตั้งแต่อดีตกาลผู้ที่บำเพ็ญธรรมจะสำเร็จธรรมได้ ต้องผ่าน4ขั้นตอนด้วยกัน ไม่มีผู้บำเพ็ญธรรมคนใด ที่สำเร็จธรรมโดยไม่ผ่าน4ขั้นตอนนี้ ขั้นตอนแรก เริ่มจากจิตใจที่ฟุ้งซ่าน เพราะว่าทุกคนที่เกิดมาล้วนเคยผ่านการเวียนว่ายตายเกิด มาไม่รู้กี่กับกี่กัน ในเมื่อได้ผ่านการเวียนว่ายตายเกิดมา ก็ย่อมทำให้สภาวะจิตขุ่นมัวไม่บริสุทธิ์ ย่อมทำให้จิตใจกระเจิดกระเจิงลิงโลด เพราะฉะนั้นจากจิตที่ฟุ้งซ่าน กระเจิดกระเจิงลิงโลดตรงนี้ จะต้องพัฒนายกระดับเข้าสู่อีกขั้นหนึ่ง ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สอง คือการเก็บจิตใจที่ฟุ้งซ่านกระเจิดกระเจิง ให้เป็นจิตที่สำรวม เนื่องจากในพุทธคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่า ในช่วงหนึ่งลัดนิ้วมีพันขณะ ในช่วงหนึ่งขณะมีพันความคิดโลดแล่น เพราะฉะนั้นในช่วงหนึ่งลัดนิ้วตรงนี้ ไม่รู้ว่าความคิดของเราโลดแล่นไปถึงไหนแล้ว ความคิดของเรากระเจิดกระเจิงแค่ไหนแล้ว อาจจะลอยละล่องไปถึงสวรรค์ หรืออาจจะตกลงไปถึงนรกอเวจี เพราะเหตุนี้เราจึงบอกว่าสวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจ จิตใจของเราโลดแล่นออกไปข้างนอก เดี๋ยวเราคิดโน่นที คิดนี่ที เราไม่เพียงแค่คิด แต่จิตของเรายังพันธนาการอยู่กับวัตถุตรงนั้น วันนี้สิ่งหนึ่งที่ทำให้เวไนยสัตว์ไม่สามารถล่วงพ้นการเวียนเกิดเวียนตายได้ เนื่องจากเรายังผูกจิตผูกใจของเรากับวัตถุต่างๆนานา ไม่ปล่อยจิตของเราจากโซ่ตรวนแห่งพันธนาการ และไม่อาจจะละวางจิตที่ยึดมั่นถือมั่น เช่นนี้ที่เราเรียกว่าอุปทาน ตราบใดที่โซ่ตรวนแห่งอุปทานยังไม่ถูกตัดขาด มนุษย์ก็ไม่มีวันที่จะพ้นเวียนว่ายตายเกิด เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเริ่มจากการเก็บจิตใจที่โลดแล่นสำรวมกลับคืนมา นี่คือขั้นตอนที่สอง จากขั้นตอนที่สองก็ต้องผ่านเข้ามาอีกขั้นตอนหนึ่ง ขั้นตอนที่สาม คือขั้นตอนของสมาธิ หรือที่เราเรียกว่าเป็นการรวมเอกจิต หรือจิตหนึ่งใจเดียว เมื่อเราสำรวมบ่อยๆ สำรวมบ่อยๆ จิตก็จะสำรวมเป็นสมาธิ เพราะกระแสจิตไม่ปล่อยออกไป เมื่อกระแสจิตของเราจะรวมเป็นสายเดียว สำรวมเป็นหนึ่งเดียว จะไม่มีสองสาย หรือสองจิตสองใจ เพราะฉะนั้นจึงเห็นได้ว่าผู้บำเพ็ญในสมัยโบราณที่มีสมาธิแน่วแน่นั้น สามารถข้ามน้ำข้ามทะเลได้ ไม่ใช่นั่งเรือแต่เดินข้ามไป เพราะอะไร ก็เพราะสมาธิที่จิตรวมเป็นหนึ่ง จิตของเขาสามารถสำรวมเพ่งกสิณจนธาตุน้ำยังสามารถเกาะเป็นกลุ่มก้อน เพื่อที่เขาจะสามารถย่ำข้ามทะเลไปได้ เพราะฉะนั้นสมาธิจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก จากจิตที่เป็นหนึ่ง หรือสมาธิตรงนี้ จะต้องเข้าสู่สภาวะสุดท้ายก่อนที่จะปรินิพพาน เนื่องจากการบรรลุสภาวะจิตหนึ่งใจเดียวยังไม่พอ สาเหตุเพราะหากยังมีหนึ่ง ตรงนี้ก็จะหมายความว่ายังอาจจะมีสองได้ จิตตรงนี้จึงจะต้องดับ จะต้องไม่เหลือซึ่งจิตนั้น จะต้องดับศูนย์ ส่วนคำว่าดับในที่นี้ก็คือ ดับซึ่งความยึดมั่นถือมั่น ไม่เหลือซึ่งความยึดมั่นถือมั่นใดๆ เพราะถ้าหากยังมีหนึ่ง ก็ยังเรียกว่ามีการยึดมั่นถือมั่น แม้จะยึดมั่นถือมั่นในหนึ่งเดียว ก็ยังเป็นความยึดมั่นถือมั่น มีความยึดมั่นถือมั่น ย่อมไม่สามารถหลุดพ้นได้ ต่อเมื่อคลายตรงนี้แล้ว จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องโน้มนำกระแสจิตเข้าสู่ความว่างจากกิเลส ว่างจากการยึดมั่นถือมั่นแล้ว จึงเรียกว่าเข้าสู่กระแสของสุญญตาธรรม ซึ่งเป็นขั้นตอนที่4 ขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่4 สมัยก่อนมีพราหมณ์อยู่ท่านหนึ่ง ในมือถือกระเช้าดอกไม้สองกระเช้า เดินมาหาพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ตรัสกับพราหมณ์ว่า ท่านพราหมณ์ จงวางลงเถิด พราหมณ์ผู้นั้นก็วางกระเช้าข้างซ้ายลง พระพุทธองค์ตรัสต่อว่า จงวางเถิด พราหมณ์ก็วางกระเช้าดอกไม้ข้างขวาลง พระพุทธองค์ก็ยังทรงตรัสต่อไปว่า จงวางความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนเถิด สาเหตุที่พระพุทธองค์ตรัสดังกล่าวก็เพราะหากยังยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ยังมีหนึ่งอยู่ ถึงเวลาเมื่อเรียนรู้หลักธรรมไป ก็ยากที่จะเข้าใจ เปรียบเหมือนกับน้ำถ้วยหนึ่ง หากเติมน้ำจนเต็มแล้ว ถึงเวลาเอาน้ำเทลงไป มันก็เทไม่ลง เพราะน้ำจะล้นออกไปหมด ฉะนั้นบ่อยครั้ง ก่อนที่พระพุทธองค์จะทรงแสดงพระธรรมเทศนา ก็มักจะตรัสว่าจงวางความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน เพราะหากความยึดมั่นถือมั่นตรงนี้ยังไม่ยอมปล่อยวาง ฟังอะไรก็ฟังไม่เข้า ทั้ง4ขั้นตอนที่กล่าวมานี้ คือขั้นตอนของการพัฒนาระดับสภาวะจิต ที่ผู้บำเพ็ญปฏิบัติในอดีต ที่มุ่งจะบรรลุธรรม ล้วนต้องผ่านทั้งสิ้น ไม่มีผู้บำเพ็ญธรรมท่านไหนที่สำเร็จธรรมโดยไม่ผ่าน4ขั้นตอนนี้ หากจะกล่าวแล้ว วิถีอนุตตรธรรมล้ำค่าและสูงส่งก็ตรงที่ได้อาศัยพิธีถ่ายทอดธรรมอันศักดิ์สิทธิ์นำพาสภาวะจิตของผู้ขอเข้ารับธรรมะ ผ่าน4ขั้นตอนที่กล่าวมาเมื่อคู่นี้ เฉกเช่นผู้บำเพ็ญธรรมในอดีตที่ได้บรรลุธรรมโดยผ่าน4ขั้นตอนนี้เช่นกัน แตกต่างที่ศิษย์อนุตตรธรรมที่ได้รับวิถีธรรมซึ่งเป็นการอาศัยบุญญฤทธิ์อันไร้ขอบเขตของพระศรีอาน บุพจารย์นำพาสภาวะจิตของผู้ขอรับธรรมผ่าน4ขั้นตอนอย่างง่ายดาย ในขณะที่ผู้บำเพ็ญในอดีตนั้นต้องผ่านด้วยความยากลำบาก นี่จึงเป็นคุณวิเศษของความล้ำค่าของวิถีอนุตตรธรรมที่ลงปรกโปรดเวไนยสัตว์ในปลายกัปนี้ เหล่านี้ล้วนเป็นพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน พระคุณพระบรรพจารย์ หากวันนี้ไม่ใช่เป็นเพราะพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน พระคุณพระบรรพจารย์ที่ได้แบกภาระ แบกงานปลกโปรดไตรภูมิครั้งนี้ มีหรือที่เราเวไนยสัตว์จะมีโอกาสได้ผ่าน4ขั้นตอนนี้อย่างง่ายดาย และเพราะง่ายดายเราจึงลืม เราจึงละเลยถึงความล้ำค่าของวิถีอนุตตรธรรมไป เพราะฉะนั้นก่อนเข้ามาในสถานธรรม จิตใจของผู้รับธรรมะส่วนใหญ่จะอยู่ในสภาพที่ลิงโลด ฟุ้งซ่าน และเพ้อเจ้อ นี่เป็นขั้นตอนที่หนึ่ง ซึ่งเป็นสภาพจิตที่ฟุ้งซ่านของเวไนยทั่วไป อย่างไรก็ตาม ทันทีทันใดเมื่อเริ่มเข้าสู่พุทธสถาน สภาพจิตของผู้ขอรับธรรม ก็เริ่มเข้าสู่ขั้นตอนที่สอง นั่นก็คือสำรวมจิต เนื่องจากชั่วขณะที่เวไนยได้เข้าสู่สถานที่ที่แปลกหูแปลกตา หรือได้สัมผัสกับสิ่งที่ไม่เคยรู้ ไม่เคยเห็นมาก่อน สภาวะจิตจึงอยู่ในสภาวะที่สำรวม ตั้งรับ และเตรียมพร้อม ตัวอย่างเช่น เวลาผู้แนะนำรับรอง ได้แนะนำอาจารย์เตี่ยนฉวนซือให้เรารู้จัก แนะนำพิธีกรรมต่างๆ แนะนำสิ่งแปลกใหม่ต่างๆ ซึ่งทำให้ผู้ขอรับธรรมะเริ่มเตรียมความพร้อมทางสภาพจิตที่จะรับกับสถานการณ์ต่อไป